สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมอยู่ถนนเส้นรังสิตปทุมธานีนะครับ ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะไปทางไหนนะ คือวันนี้จะมาตลาดเดอะมิลล์นะครับ บางคนถามเส้นทางว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรง เอ่อเส้น รังสิตปทุมธานีนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดิน ผมมารถเมล์นะครับ ส่วนมากในการทำคลิปผมคือมารถเมล์นะ แล้วก็ขอสมกอะไรพวกนี้นะครับนะ ตอนนี้แนะนำเส้นทางนิดหนึ่งนะ เดิน ลงรถเมล์ตรงตลาด รังสิตนะ ก็ผมก็เดินมาตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยว มันจะมี ทางข้ามข้ามแยกนะ ไปฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นนะ ตลาดมันจะอยู่มุมนี้ นะครับ เดี๋ยววันนี้มาตลาดเดอะมิลล์กันนะครับ ผมไม่ได้มาอัปเดตนานแล้วนะ มันมีรถเมล์เข้ามาด้วยนะครับ ตรงนั้นนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นั่นนะครับ คือมันจะเขียนว่า สถานีรังสิตนะครับรถรถไฟนะ สถานี สถานีรถไฟรังสิตนะอยู่ตรงนี้ รังสิตปทุมธานีสามสิบเอ็ดนะครับ ถ้าท่านใดมาไม่ถูกนะครับ รถเมล์สายสามเก้าก็มานะ เนี่ยครับ ตลาดรังสิตตลาดเดอะมิลล์นะครับ รถชนตูด เนี่ยครับ ผมให้ดูนิดนึง รังสิตปทุมธานีสามสิบเอ็ดนะครับ ก็ ตลาดนี้เป็นตลาดนัด มือสองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีหลายวันหรือเปล่านะ แต่ผมมาวันอาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์ เสาร์กับอาทิตย์มีแน่นอนแต่วันอื่นไม่แน่ใจ นะครับ เราก็มาเดินดูกันว่า ของเก่าหรือขยะไฮโซนะ ของที่เขาเหลือใช้นะเอามาขายของเก่าที่มันหายาก ของเก่าสะสมนะฮะ บางอย่างก็เป็นของใช้ตัวเองนะฮะเอามาขายนะครับ เสื้อผ้ามือสอง เยอะเลย ขออภัยเหนื่อย นะครับเดี๋ยวให้ดูไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมจะถ่าย จากด้านหน้าไปเลยนะครับจริงๆแล้ว สวัสดีครับ จริงๆแล้วต้องเดินจากฝั่งโน้นนะครับ <laughs> เสื้อ เพราะ <laughs> มือสอง <laughs> อย่าลืมดูนะครับพจน์คนยโสนะครับ นี่ครับ บางคนก็บอกขโมยมานะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับเป็นของเขา ของที่เขาไม่ใช้แล้วนะครับ นี่ครับรองเท้ามือแปดมือเก้านะครับนี่มาลื้อมาค้นกัน ไม่รู้คู่เท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ ร้านนี้ผมก็เคยมารีวิวไปแล้วนะครับเครื่องเสียง อะไรต่างๆนะครับผม อ๋อสวัสดีครับ <laughs> พจน์คนยโสนะครับ มามาวันไหนมั้งครับพ่อค้า อ๋อมาเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์ขออนุญาตถ่ายนี้นิดนึงนะครับ อ๋ออันนี้อันนี้ปล่อยเท่าไหร่อ่ะ นี่พันเก้านะครับพันเก้า พันตัวนี้ปล่อยอยู่พันเก้ามัน อันนี้ขายตามสภาพใช่ไหม อ๋อขายตามสภาพนะครับ เขาเรียกเครื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นวิทยุสมัยเก่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถาม พ่อค้าบอกเบอร์โทรหน่อย เผื่อเผื่อมีลูกค้าสนใจ เบอร์เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์หกสอง
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ศูนย์หก
ศูนย์หกสองแปดสามหนึ่งสามสามสองสองครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ เอ่อพจน์คนยโสนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมรับชมได้ทาง YouTube นะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดมือสองนะครับตลาดของเก่านะครับ สนใจก็ติดต่อพ่อค้าตามเบอร์โทรนะครับเพราะว่า บางร้านผมก็ไม่ได้ถามเบอร์โทรนะโอ้นี่มีรถ เดี๋ยวนะ โอ้รู้สึกว่าจะมีรถ เขาเรียกอะไร โอ้โหนี่ เขาเรียกรถเคนรถเคน ครับ <laughs> พจน์คนยโสนะครับ นะครับของเก่ามันก็ บางอย่างมันก็เป็นของที่เรา อาจจะลืมไปแล้วนะครับของเก่าก็คือของที่ บางอย่างมันเป็นของที่แบบเก็บมานาน หรือว่าสมัยก่อนเคยมีคนใช้นะครับ แล้วเขาก็เอามาขายเป็นของเก่านะ บางอย่างก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ของเก่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีราคานะครับของเก่าบางอย่างก็เป็นของเก่าเก็บนะครับนี่ อย่างพวกนี้มันก็ <laughs> ทุกอย่างยี่สิบนะครับนี่ นี่ยี่สิบบาทนะ คือมัน จะเรียกว่ามัน คือจะเอาไปทำอะไรผมก็ไม่เข้าใจนะ บางอย่างมันก็เหมือนของที่เขาทิ้งเลยอะนะครับนี่ นะก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะครับ พวกพระเครื่องนะครับที่นี่พระเครื่องก็เยอะนะ ของเล่นสะสมนะครับ เครื่องเสียงเก่าเครื่องเสียงมือสองเครื่องพิมพ์ดีดก็มีนะครับ นะครับ ตลาดเดอะมิลล์นี้เป็นตลาดใหญ่นะ คือทะลุไปด้านหลังนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะอยู่ไกลในส่วนอื่นนะครับก็คืออาจจะเป็นตอบโจทย์ทางคนที่อยู่ทางเขต ปทุมธานีรังสิตเนี่ยครับ เหล่านี้นะครับนะ ก็สามารถมาเดินได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก กระติกน้ำร้อนนะครับ ผมคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่นะ เตารีดนะครับ ต้องมาเดินดูเองนะบางบางอย่างผมก็ไม่ได้ถามเบอร์โทรนะครับท่านผู้ชม นะครับ คือบางบางอย่างก็ไม่ได้ถามถามถามรายการเขาถามราคาอะไรเงี้ย โอ้ยเหงื่อผมเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณบ่าย สามโมงสี่โมงนะครับแดดกำลังร้อนเลย ตลับเทปเก่า หนังสือเก่านะครับ เทป อ๋อเทปคัดเสร็จนะครับ แผ่นละยี่สิบบาทนะ บางคนถามหาตลับเทปนะครับมีเทปคัสเซ็ตด้วย แหก็มี <laughs> มีแหด้วยนะ <laughs> เนี่ยแห แหก็มีขายนะ พระเครื่องนะ อ่าที่นี่รู้สึกจะมี อ่าตลาดพระเครื่องเลยนะครับที่นี่นะ เดี๋ยวด้านหลังเราค่อยเดินออมไปนะครับเดินด้านหน้าก่อน สวัสดีครับ <laughs> ต้องทักทายพ่อค้าก่อนขอโทษนะครับ ของเก่าของสะสมของขยะไฮโซนะโอ้ผมจะผ่านเพลงลิขสิทธิ์ไหมนี่เนาะเนาะถ่ายไกลๆแล้วกันนะครับ เครื่องเสียงเขา
รำลึกถึงนายผี ครูศินีพลจันทร์นะครับ ด้วยบทเพลงลุงไฟก็แล้วกันนะครับ นายผีครูศินีพลจันทร์นะครับกลับคืนถิ่นแผ่นดินแม่เพียงเศษกระดูกเป็นดวงวิญญาณเท่านั้น ลุงไฟ ชุดไฟการต่อสู้ สู่ยอดภูคุ้มเขาและสายทาน ปลูกสำนึกปลูกคนปลูกวิญญาณ อุดมการณ์เดียวกัน มีวันช้าง จากเด็กน้อยนักเรียนน้อยค่อยเธอกล้า กำเนิดมากลางตระกูลแห่งขุนนาง โลกมิอาจ ปิดกั้นความแตกต่าง สุดจะทางของใคร จะไปเดิน สรรเสริญความลำบากผู้ยากไร้ โหมแงไฟ ให้กล้ายืนหยัดประชัน โลกใบนี้ ไม่ใช่เราเป็นส่วนเกิน ต่างสรรเสริญต่างความจริงเป็นส่วนดี ลุงไฟ ก้าวไปเพราะความแตกต่าง แบ่งเป็นข้างเป็นฝ่ายให้แตกแยก สามัคคี เคยมี ดีตอนแรก ล้มเหลวแหลกทลายเพราะใช้คน ใจของคน วกวนทั้งดีร้าย ขวาเอียงซ้ายซ้ายเอียงขวาหน้าชะงน ความแตกแยกมาเยือนยังหมู่ชน กำลังพลกำลังใจ ย่อมพ่ายแพ้ แต่ที่แน่แท้ ลุงไฟ ไม่คิดถอย ส่งเมียรัก ลูกน้อยกลับเมืองแม่ สู้ต่อไป จนตัวตายไว้เท่าแก่ เพื่อท่าแท้ท่านผู้นี้มีแต่ไฟ ถ้าแท้แท้ ท่านผู้นี้ มีแต่ไฟ อัศนี พลจันทร์อัศนี อัศนี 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 พลจันทร์อัศนี อัศนี อัศนี อัศนี
โอ้ เปิดเพลงแบบ แดดกำลังร้อนเลย